ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับ ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องกันหน่อยนะครับ เป็นกล้องคอมแพคบังเอิญว่าไปงานกล้องมาแล้วก็ ไปเจอไอ้กล้องตัวนี้ด้วยนี่ดูสีก็รู้แล้วว่าเป็นกล้องยุค 80 นะครับ พอไปเห็นปุ๊บ เฮ้ย สะดุดตาต้องใจครับในไซส์ของมันที่ดูยาวอย่างนี้ เฮ้ย มึงน่าจะถ่ายพาโนได้หรือเปล่าวะ ปรากฏว่า ไม่เกี่ยวที่อะไรเลย ถ่ายธรรมดานี่แหละ ก็เลยสนใจครับ แล้วก็ไปค้นดูจับมาซื้อมารีวิว เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย ก็ค้นพบว่าเจ้าตัวนี้มันชื่อว่า Canon Snappy 20 ครับ โดยที่มันมีรุ่นพี่ก็คือ Canon Snappy 50 ซึ่งไล่ๆกันนะครับ รุ่นท็อปของมันเนี่ย ก็คือ Snappy 50 เนี่ยจะเป็นระบบ automatic ระบบ automatic เต็มตัว ก็คือเป็นกล้อง Snap แบบเอาใจวัยรุ่นนั่นเองครับ ก็คือกดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งในยุคต้น 80 เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันได้รับความนิยมทันทีทันใดนั่นเองนะครับ Canon ก็เลยทำรุ่นเล็กนี่ ออกมาทันที โดยที่เอาใจวัยรุ่นหนักกว่าเดิมก็คือทำออกมาถึง 5 สีด้วยกันครับ ก็จะมีสีดำ ขาว แดง สีน้ำเงิน สีเหลือง 5 สีนะครับ แต่ว่าสเปคต่างกัน Snappy 50 เนี่ย มันจะเป็นสเปคแบบ auto focus จริงๆเลย ใช้อินฟราเรดซึ่งอินฟราเรดเนี่ยมันใช้มาตั้งแต่ปลายยุค 70 แล้ว แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนยุค 80 ใช่ไหม ด้วยสเปคมันก็จะเป็น f 3.5 ที่ shutter speed 1:30 แล้วก็ไปถึง f 9.5 ที่ shutter speed 1:350 ประมาณนี้โดยประมาณนี้ ก็เป็นถือว่าเป็นกล้องที่สเปคใช้ได้เลยทีเดียว ถ่ายสนุกสนุกตามชื่อมันเลย Snappy ซึ่งมันก็กลายเป็น product line หนึ่งของ Canon แหละ ทีนี้ มาถึงไอ้จุดตัวนี้ ไอเนี่ยงงมากเราไม่รู้ว่าตัวนี้ทำไมมันเขียน Snappy 50เห็นไหม <laughs> เขียน Snappy 50 เฉยเลยอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ Snappy 20 นะ ตอนแรกเราก็งงกัน <laughs> มันอาจจะเป็นแบบ error เป็น1ในล้านตัวก็ได้นะ Snappy 20 เนี่ย มันถูกลง นะถูกลงโดยการที่ตัดฟังก์ชัน Auto Focus ออก คนก็แบบโอ้โหอ้าวตัด Auto Focus ออกก็ยังไงวะก็เฮี้ยดิไม่ มันก็เหมือนเราถ่ายกล้องใช้แล้วทิ้งแหละ แต่ว่าดีกว่าอีกตรงที่ระบบ Shutter Speed มันยังคำนวณให้นะครับ ก็คือใช้ระบบ Shutter Speed เดียวกันเลยกับตัว Snappy 50 ก็คือมีโหมด Shutter Speed ตั้งแต่ 1 ต่อ 20 ถึง 1 ต่อ 500 ก็ถือได้ว่า เฮ้ย snap ได้จริงจังนะ 1 ต่อ 500 เลยนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป เพราะฉะนั้นตัวของมันเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะเขียนว่าเป็น fix lens นะมันจะเป็น fix lens ครับ f 4.5 fix lens ในขณะที่ Snappy 50 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 3.5 ต่างกันนิดนึง แล้วก็มีแฟลชในตัว ซึ่งแฟลชเนี่ยเป็น manual นะครับ ก็คือต้องเปิดเอาเอง มีมือเดียวกูก็ลำบาก <laughs> ก็คือเปิดตรงนี้สีส้มนี่ เปิดตรงสีส้มนี่นะครับ แล้วก็ไฟมันจะขึ้นสีส้มนี่คือแปลว่าถ่ายได้แล้วนะครับ ตัวเลนส์ระยะ 35 เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ระยะที่นิยมกันมากในยุค 80 นะครับ ก็ถ้าจะดูจากยี่ห้ออื่นๆได้ว่าต่างก็ใช้ระยะ 35 ในขณะที่ปลายยุค 70 อาจจะใช้แบบ 38 อะไรมั่วๆ คือ 40 อะไรยังไม่เป๊ะ แต่ว่า 80 เนี่ยจะเป็น 35 เป๊ะๆ เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูจริงๆแล้วถ่ายมาจะหมดม้วนแล้วแหละ แต่ว่าจะให้เห็นการทำงานของมันนะว่า ทำงานยังไงได้บ้างนะครับ ดู contrast กันดู contrast ของอันนี้ของสิ่งนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่ามันก็ยากนะสำหรับกล้องนะ ระบบจะเป็นระบบขึ้นฟิล์มอัตโนมัติกรอฟิล์มอัตโนมัติทุกอย่างลืมบอกไปว่าการที่หน้าตามันแปลกเนี่ยนะทำให้มันมีขนาดเล็กลง กว่า กล้องทั่วไป 30% อันนี้ Canon เขาเคลมนะ ก็คือเอา <laughs> จริงก็คือเอาด้านบน มาอยู่ข้างๆแทนให้มันยาวๆ เดี๋ยวมาดูว่าแฟลชเนี่ยแรงแค่ไหน ข้อดีของการที่มันเป็นแฟลช manual ก็คือ กลางวันกูก็ยิงได้ <laughs> ไม่ต้องแคร์ใดๆนะครับ นะ กลางวันก็ยิงได้ครับแฟลชก็ อันนี้เป็นข้อดีของการ snap เลยนะเหมาะกับการ snap เลยจริงๆแล้วเป็นกล้องที่ใช้ง่ายนะครับแต่ข้อเสียหนึ่งที่เราค้นพบก็คือดูนี่นะครับ ISO ค่า ISO มันจะปรับได้แค่ 400 กับ 100 เท่านั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดนะว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ ก็ อันนี้ถ่ายเล่นๆให้ดูเฉยๆ ครับ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปที่ถ่ายกันเลยครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกล้อง Canon Snappy นะครับ 20 นะครับ มีทั้ง 50 20 แต่ 50 ไม่ได้ซื้อ ซื้อ 20 มาถูกมาก แล้วก็ ใช้ง่ายสะดวกนะครับ มีสายคล้อง อย่างเงี้ยเก๋ๆไป ไปไหนก็ได้พกๆ เราเป็นคนชอบกล้องอะไรอย่างงี้มากยุค 80 นะนี่ครับ ปิด เปิดปิดตรงข้างหน้าได้ เวลาเปิดปิดกล้องก็อย่างเงี้ยนะ สะดวกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ